สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็เป็นวันดีอีกวันหนึ่งนะครับ ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ก่อนที่จะนอนนะครับ ก็อยากจะมาบอก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ก็ในวันที่เจ็ดนะครับ ก็เหลือวันนี้วันที่ห้าแล้วเนาะ อีกสองวันนะครับ ก็จะเป็นวันมะรืนนะครับ ผมก็จะปล่อยเพลงนะครับ ที่ผมตั้งใจเขียนขึ้นมานะครับ ก่อนวันเฉลิมฉลององค์ปู่ปาริจิตนาคราชนะครับ เนื้อเพลงนี้นะครับ บอกเลยว่าตั้งใจเขียนมากนะครับ แล้วก็ตอนนี้ได้บันทึกบันทึกเสียงเรียบร้อยแล้วนะครับ อาจจะไม่เพราะนะครับ เสียงอาจจะไม่ดีเท่าไหร่นะครับ ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ แต่ว่าผมตั้งใจเขียนเพลงนี้ขึ้นมานะครับ เพื่อถวายนะครับ ก็ตอนนี้กำลังตัดต่อนะครับ ตัดต่อภาพแล้วก็เป็นมิวสิกวิดีโอประกอบด้วยนะครับ ก็จะเหลือในการถ่ายทำในการอัดเล่นพิณนะครับ ก็ช่วงแรกๆไตเติ้ลขึ้นมานะครับคร่าวๆก่อนนะครับ ว่าก่อนที่จะเข้าเนื้อหาเพลงก็จะเป็นผมโซโล่พิณขึ้นนะครับ เพราะว่าเพลงนี้ตั้งใจเขียนขึ้นมาโดยมีพิณนำหน้านะครับ ยังไงก็รอรับชมรับฟังกันนะครับ ผมก็ขอบคุณนะครับ ทุกกำลังแรงใจนะครับ ที่ผมได้ร้องคาราโอเกะไปคร่าวๆนะครับ ในเนื้อเพลงขององค์ปู่ปาริจิตนาคราชนะครับ ก็ฝากพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ เป็นกำลังแรงใจนะ ไม่ได้หวังอะไรนะครับ ไม่ได้หวังว่าต้องยอดวิวอะไรเยอะแยะมากมายนะเป็นความตั้งใจนะครับ เพราะว่าผมก็อยู่ไกลนะครับ อยู่ที่ปราจีนก็อาจจะไม่ได้ไปถึงนู่นนะครับ ก็สิ่งที่เราทำได้ดีที่สุดนะครับ ก็คือการตั้งใจแต่งเพลงนะครับ แล้วก็ดนตรีนะครับ สร้างขึ้นมา ส่วนหนึ่งนะครับ ก็ต้องขออนุญาตนะครับ บอกกล่าวด้วยนะครับว่า ผมไม่ได้มีภาพประกอบที่ต้องไปถ่ายทำเองนะครับ ตรงนี้ก็ต้องขออนุญาต เอฟ ซี แล้วก็ต้องขออนุญาตเจ้าของคลิปที่มีภาพอาจจะไปนำภาพมาเพื่อประกอบไม่ได้มีเจตนาอะไรนะครับ บอกตรงๆเลยนะครับ ว่าไปนำภาพมาจากพี่หนึ่งเมเดนะครับ ผมก็ได้ไปขออนุญาตในใต้คลิปแล้วนะครับ ของพี่หนึ่งเมเดนะครับว่าขออนุญาตนำภาพบางส่วนนะเพื่อมาเป็นองค์ประกอบขององค์ปู่ปาริจิตนาคราชนะครับในการทำมิวสิกเพลงวันเหนื่อยนะเพิ่งอาบน้ำเสร็จนะครับไม่ได้มีเจตนาอะไรนะครับ ยังไงก็ถ้าทำให้ไม่สบายใจหรือยังไงก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ ไม่ได้มีเจตนาอะไรจริงๆนะครับ เพื่ออยากให้ได้มีภาพเพื่ออยากให้คนรู้จักนะครับหลายๆคนอาจจะไม่รู้จักอาจจะเข้ามาฟังเพลงของผม เพลงของผมก็จะทำให้รู้จักว่าองค์ปู่ปาริจิตนาคราชนี่อยู่ที่จังหวัดไหนอยู่อำเภออะไรอยู่บ้านอะไรนะครับ ก็เรียนเชิญละคนเข้ามากราบไหว้นะครับ ก็ต้องก็เลยทำคลิปนี้ขึ้นมาก่อนที่จะปล่อยวันที่เจ็ดนะครับ จะเสร็จหมดแล้วนะครับเหลืออีกนิดเดียวในการถ่ายทำมิวสิกของการเล่นพิณแค่นั้นเองนะครับ ก็เลยมาบอกต่อนะครับทุกท่าน เอฟ ซี ด้วยนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยแล้วกันเนาะนะครับ บอกเลยนะครับว่า ยอดวิวเท่าไหร่ไม่เกี่ยวนะครับ เป็นความตั้งใจของผมเองแค่นั้นเอง นะครับ ไม่ได้มีอะไรแบบแอบแฝงอะไรมากมายนะเพราะผมก็ไม่ค่อยได้ทำคลิปอยู่แล้ว ผมก็ทำงานประจำของผมอยู่นะครับ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ยังคิดถึงแล้วก็ห่วงใยนะครับ แล้วก็ที่ยังจำกันได้กับติดหนึบข่าวดังนะครับ ก็ขอบคุณจากใจจริงนะครับ มันปลื้มนะครับ ภาพความทรงจำทุกอย่างมันไม่สามารถลืมได้หรอกนะครับ เพราะว่าเป็นสิ่งที่เราประทับใจ สิ่งไหนที่ผมทำไปคือเป็นความ ตั้งใจแล้วก็จากใจจริงไม่ได้มีเสแสร้งอะไรทั้งนั้นนะครับ ถ้าสิ่งไหนที่คำพูดไหนพูดแล้วอาจจะทำให้หลายคนไม่สบายใจหรือเหตุการณ์ของผมนะครับ ที่ผมติดนั่นติดนี่ไม่ได้ไปอะไรยังไง ใครจะคิดยังไงก็ผมก็ไม่ว่านะครับ มันเป็นสิทธิส่วนบุคคลที่เราจะคิดกันไปนะครับสำหรับผมนะครับ ก็ขออวยพรอวยชัยนะครับ ปีใหม่ สองห้าหกหก นะครับขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านแล้วก็ให้ลุงให้ป้านะครับ มีแต่ความสุข สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองนะครับ เดินทางไปไหนมาไหนนะครับ ก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัย มีแต่ความสุขความเจริญ ใครที่ทำการทำงานก็ขอให้เจริญในหน้าที่การงานนะครับ ก็มีความสุขตลอดปีตลอดไปด้วย ไม่เจ็บไม่จนนะครับสำหรับผมติดหนึบข่าวดัง ก็ขอจบไว้ก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันวันที่เจ็ดนะครับ จะปล่อยคลิปเต็มนะครับ ฝากด้วยนะครับ ขอบคุณครับ